ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอเรียนสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เจ ฮูนะครับผมนะก็ไปอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำแล้วในวันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft Hardcore Demon Slayer กันอีกแล้วนั่นเองซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ 10 กันแล้ว โอ้โหนี่ part ที่ 10 แล้วก็ถือว่าเราก็แบบมาไกลได้ขนาดนี้โดยไม่ตายนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะครับผมนะก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะที่เราได้ตบอสูรข้างขึ้นบางส่วนไปใช่ไหมตอนนี้เนี่ยอสูรข้างขึ้นของเราของผมเนี่ยเหลือแค่เกโกะอากาสะโดมะแล้วก็โกคุชิโบสี่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนะแม่มาตั้งนานจะจบสักทีนะครับโอเคครับเราโดยสัปดาห์นี้เราก็จะมาไล่ล่ากันต่อเลยนะครับซึ่งก่อนจะไล่ล่าอาหาร โอเคอาหารพอมีอยู่นะโอเคมานอนเลยดีกว่าฮึบโอเคดึกยัง โอเคมืดแล้วนะครับผมนะ
ดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้ว
โอเคอุ้ยเจอคานาโอด้วยว้าวคานาโอโอเค คานาโอแล้วนี่อะไรเนี่ยซากอนจีอันนี้โคโจนะครับนะก็นี่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรของเราแล้วนะเพราะเราเคลียร์ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับนะแบบเคลียร์หมดแล้วอะโอเคไปเราจะเอาเป็นว่าผมจะไล่จากเกโกะก่อนเลยดีกว่าโอ้ดาคิเบรกเยียดเลยนะฮะอยากจะไล่จากเกโกะก่อนนะครับเพราะว่าเกโกะเนี่ยมันน่าจะสู้ไม่ยาก มั้งจริงๆมันก็ยากทุกตัวแหละนะครับ <laughs> ใช่มั้งนะฮะจริงๆมันก็ยากทุกตัวแหละแต่ว่ารู้สึกว่าเกโกะระดับต่ำกว่าไง ก็แบบถ้าต่ำกว่ามันก็คงจะง่ายกว่ามั้งนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะตอนนี้ก็โอ้โหตรงนี้ <laughs> ไห่เกโกะเต็มไปหมดเลยนะแต่ไม่มีเกโกะโผล่มาเลยนะฮะ โอเคไหนดูซิเกโกะโผล่มาโอ้โอ้โอ้อุจิโบไล่คุณอยู่ปะเนี่ย
ไล่อยู่ไล่อยู่
ไปดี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 โอ้โห เย็ดกันเลยทีเดียวเชียีว
โอ้ด โอ้แย่
วิ่งมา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 ให้ปาล์มเลยนะโอ้โหนี่ไงแหมวิ่งเล่นเนี่ยเป็นเพื่อนเลยนะเมื่อกี้หรือว่าเราต้องลงมาดูที่โล่งวะ
ตามอยู่ปะวะ
จริงบนเขาก็ง่ายนะฮะแต่ว่าบนเขายากไปหน่อยโอเคผม <laughs> มีส่วนเกิดบนบ้านเราด้วยจะว่าไปบ้านเราก็ไม่เสร็จสักทีนะเนี่ย
เฮ้ย
กี่ part แล้วบ้านก็ไม่เสร็จสักทีนะครับผมนะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
เฮ้ยใครกะคุใครกะคุว้าว
โอเคกูหนีก่อนจริงๆตบได้แต่ก็
แต่ว่าเลือดน้อยอะโดโคคุชิโบไล่มา
โอ้ยมีโดมาด้วยตรงนี้แต่ยังไม่พร้อมอ่ะขอไว้สุดท้ายเลยนะโดมานะเรายังใจไม่มั่นพอนะฮะโอเคผมเห็นกูแล้วระวังนะระวังนะระวังนะโหตอนมียาบาดด้วยนะตอนเยอะนะเยอะนะหนีก่อนดีกว่าหนีก่อนดีกว่านะฮะหนีนี่โอเคผมตามคุณอยู่
อุ้ย
วิ่งไปทางนู้นก่อนแล้วกันจริงๆเนี่ยเราน่าจะแวะเก็บ ทรายไหมจากเก็บทรายอุ้ยได้ของไฮโดมาแต่ใช้ไม่ได้นะฮะ
เราอาจจะต้องไปเดินหาทะเลทรายหรือเปล่า
มันก็
ชุดทันจิโร่
ฮะ
โอ้ใครก็โอ้โห
เดี๋ยว เอ้าเฮ้ย ผมเผลอโยนดาบทิ้งแล้วดาบหาย
โอ้แย่ โอ้จีซัส
เอ้ยผมเป็นเหมือนคุณเลยอะไอ้ที่โยนดาบแล้วดาบหายแล้วมันทำไงวะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่ดีมันก็กลับมาเองอะ
อ๋อโอเคถือว่า
เดี๋ยวมันก็เข้าอยู่เข้ามาโผล่ใน inventory แป๊บนึงใครกับครูตามมาอีกแล้ว
อ๋อเนี่ยมาแล้วโอ้โหตกใจนะโอเค เกิดคุยอีกแล้วเหรอนี่มีเนสโกะด้วยนะฮะ
ชิโนบุช่วยด้วย
เอ้ยมีฮันเทงกุตรงบ้านด้วยฮันเทงกุแต่ว่าเราเพิ่งฆ่านายไปเองนะนี่นายไม่สำคัญกับเราแล้วโอเคขึ้นคอสกิลที่ไรนี่คือแหลกตลอดนะฮะผมโอ้
นี่ไง นี่ไงโผล่เนี่ย
โอเคระหว่างนั้นนะฮะระหว่างคุณฟีฟ่าเขา
เดี๋ยววิ่ง วิ่งหนีเอาตัวรอดกัน
เอาตัวรอดไปเราก็จะตามหาเกโกะกันต่อนะครับนะ โกะอยู่ไหนวะทีอย่างเงี้ยทีไม่จริงไม่เจอนะทีไม่ต้องการเจอจังเลยข้างหน้ามันหูมีตอนนี้ โอ้ฮันเทนกุกำลังสู้กับอินโนสเกะอยู่นะครับผมนะนี่ใส่นัวกันอยู่เลยนี่มีไฮโลไม่ได้อยู่ในสายตามเรา
เดี๋ยว
วิ่งมาเจอฮันเทนกุอีกแล้วแต่ฮันเทนกุไม่ตีเรานะครับ ไม่มีเลยอ่ะผมหาไม่เจอว่ะ รู้หาย
มาหาอาหารจากในมาหาอาหารได้จากในหมู่บ้านกันน่าจะพอมีเหลืออยู่
คือแบบไม่เจอเลยนะเนี่ยอุ้ยเจอแล้วโอ้ก็ใส่นัวอยู่เลยโอเคตอนนี้คุณตามคุณลงมาจากบ้านพิกัด14146268 -797 โอเค
ได้เลยได้เลย
คุณวิ่งลงมาจากบ้านอ่ะพื้นที่ข้างล่างนะแล้วผมใส่นัวนะโอเคเกโกะโอ้โหแต่เลือดเต็มอยู่เลยโอ้ยาฮาบะอย่าพึ่งได้ปะยาฮาบะอย่าพึ่งได้ปะโอ้ผมโดนโอ้ยไม่ทันอะไรโอ้ยยาฮาบะอย่าพึ่งได้ปะแม่ยุ่งไม่เข้าเรื่องอ่ะยาฮาบะยุ่งไม่เข้าเรื่อง
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอรีเดี๋ยวขอให้เรื่องมันเรียนจะตายละ
โอเคโอ้โหกิยูตบกับอากาศะอยู่แล้วตอนนี้โอ้โหเริ่มนัวมากแต่เดี๋ยวนะเกโกะผมลืมไปผมต้องใช้ปานอะไรวะปานเสียงแล้วกันปานเสียงน่าจะเวิร์ดอยู่ มัน warp ไปไหนแล้ว warp มานี่มาข้างหลังใช่ไหมจะ warp หนีไปไหนมานี่เลยนี่จะ warp หนีไปไหนมานี่ มานี่โอ้นี่ตายหมด ดีนะโอ้โหแต่ดาบมันจะพังอ่ะไม่ได้พอใช้ได้นะพอใช้ได้โอเคมานี่นี่อย่าสู้อย่างงี้อย่ายุ่งกับอากาศะไม่ได้แกพูดรุงแกคือฉันนี่มานี่มานี่มานี่นะโอ้โหมาเลยโอ้โหคุณมาช่วยผมเร็วหน่อยก็ดีนะผมเร็วเลยผมจะตายละโอ้ย
กำลังไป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 
จริงๆมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า ว่าพอสู้ได้แหละอึบ
เลือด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 เริ่มมาละเลือดเริ่มมาละ
โอเคผมต่ออยู่ เกโกะมีการ warp หนีแกจะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหน
โอดาคิ
หนีไปไหนโอ้ผมโดนค้าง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 โอเคปะนะมาอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยนี่ผมเจอละโอ้ยเราหนีกันดีกว่าไหม เดี๋ยวเราเอาแค่เกโกะพอเอาแค่เกโกะพอจริงเกโกะเจ็บแล้วว่าไม่อยากหนีเลยอ่ะไม่หนีเลยเกโกะเจ็บมากเลยเนี่ยโหนี่หลายตัวด้วยมีฮันเทกุด้วย
นี่ไงไอ้แกโกแปลงร่างแล้วแกโกแปลงร่างแล้ว
โอเค ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วโอเคอุ้ยจะเช้าแล้วเช้าแล้วไม่เลยนะเกโกะอยู่ไหนเกโกะอยู่ไหนเกโกะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยเช้าแล้วนะฮะโอเคโอ้โห อากาศก็มีแล้วเกโกะหายไปไหนแล้ววะ เอ้า โอ้โหนี่ก็ warp เร็วมากนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะเราคลาดกับมันไปเมื่อกี้แหมเมื่อกี้คลาดนิดเดียวเองนั่นน่ะ ไม่เป็นไรนะเรา หนีก่อนก็ได้ปะไปเรากลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนนะฮะ
ยาบะยาบะอาคาสะแป๊บนึง
กลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนโอ้โหเยอะมากตรงนี้เยอะมากจริง
โอ้โคตรนัว
ยอดนะผมนะ แหม โกนี่มัน warp เก่งอ่ะคือมัน
โอเค
warp เก่งมากอ่ะ
โอเคอสูรตายหมดแล้ว
มัน warp เก่งมากนะฮะเดี๋ยวนะผมกลับมาทำอาหารเพิ่มดีกว่ามาอาหารผมจะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ดูสิ
เราอาจจะต้องไปฟาร์มเนื้อสัตว์นะ
เอ้าอุ้ยตกใจเอ้าอูซุยสวัสดีมาทำอะไรในบ้านผมเนี่ยฮะ คุณมาทำอะไรในบ้านผมฮัลโหลนี่บ้านผมนะครับเนี่ย โอเคนี่ผมเพิ่งเห็นว่ามีปลาการ์ตูนอยู่นี่หว่าคุณเราได้ปลาการ์ตูนตั้งเยอะแต่ว่า ปลาการ์ตูนเราเผาไม่ได้เหรอ อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้เผาไม่ได้
มีกระดูกอยู่อะผมเอากระดูกไปเล่นกันนี่ก่อนแล้วกันนะเนี่ยกระดูก20 ชิ้นนะฮะมา
ทำไมขนมปังเราดูหมดเร็วยัง
เราปั๊มเพิ่มเยอะนะแต่ว่ามันหมดเร็วมากเลยนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรผมเล่นก่อน ปึ๊บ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 โอเคยาวๆฮะขอฟาร์มก่อนนะทุกคนไม่งั้นไม่ไหวฮะไม่มีอาหารสู้นี่คือไม่ไหวจริง
เดี๋ยวอาจจะต้องวิ่งไปนี่วิ่งไปหาเนื้อหมูก่อน
นี่เรามีฟาร์มนะแต่ว่าฟาร์มมันโตช้ามากเลยเนี่ยไปเลยโอ้แครอทไม่ต้องนะฮะแครอทอันนี้ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกไปหาเนื้อหมูก่อนมีแรงอยู่มีแรง
เฮ้ยมีแรงว่ะเอาข้าวแล้วกันนะผมเน้นข้าวนะครับผมเก็บไปปึ๊บปึ๊บฮะโอเคแล้วก็ปลูกด้วย ปลูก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 ครับนะได้มาไม่ถึงกองด้วยโอ้โหโคตรน้อย ไม่ถึงกองไม่ถึงกองวะจริงเราน่าจะเลี้ยงสัตว์ได้เลยเนี่ยถ้าแบบไปหาแบบคอกทำคอกสัตว์ได้นะแต่ว่า ขี้เกียจอะ
สุดท้ายเราต้องฆ่ามันอยู่ดี
ได้ก็ข้าวอยู่ดีนะแค่ขี้เกียจเพราะฉะนั้นก็อย่าเลยดีกว่านะโอเคผมเอาเมล็ดมาเก็บไว้ในบ้านตรงนี้โอเคมาเราได้ขนมปังมาเมื่อกี้ทั้งหมด กี่ก้อนวะ10 กว่าเองอะโอ้16เองน้อยมากนะผมนะโคตรน้อยอ่ะไม่เป็นไรเท่านี้ก็เท่านี้นะครับผมนะก็ชีวิตมันให้มาเท่านี้อะนะ โอเคมาคุณจะกลับมายัง
เดี๋ยวกำลังกลับไปแป๊บนึง
โอเคไม่เป็นไรผมว่าผมมีเวนโตะพอกินได้อยู่
เอ้ยมันมีป้อมอยู่ดีได้มาสำรวจยัง
ตรงไหนอ่ะ
ป้อมพิลเลเจอร์
เอ้ยยังตรงไหนอยู่ตรงไหนพิกัดเลย
ไอแซดลบ900กว่า
เดี๋ยวผมไปแต่รู้สึกว่าจริงๆแถวนี้เราไม่น่าพลาดนะแต่ว่าผมอาจจะแบบพลาดไปบางทีอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ตั้งแบบเห็นชัดเลยอะ
ทางแบบเห็นชัดเลย970 x 1800โอ้โห1,800เลยไปไกลจังวะอ๋อ1,800โอเคฝั่งนู้นขอโทษผิดฝั่งนะฮะเราไปดูนะฮะ ไม่รู้นะว่าหมู่บ้านอะไรนะแต่ว่าไปเช็คก่อนแล้วกันนะ
มาเป็นป้อมพิลเลจอะ
ที่อยู่แถวนี้เราน่าจะสำรวจหมดแล้วนะพลาดได้ไงไม่รู้นะฮะโอเคไม่เป็นไรไปเดี๋ยวผมออกไปดูนะฮะอันนี้หมู่บ้านที่เราสำรวจไปแล้ว
เนี่ยวิ่งกระโดดกระโดดวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดอยู่เนี่ย
มาจะสปาว ผมเห็นคนแล้วผมเห็นคนแล้วอาจจะแบบ spawn แบบไม่รู้ตัวไงเราจะเขา spawn ให้เราไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะโอเคโอ้ว้าวนี่ครับผม โอเคไปโอ้โหตบ
เออข้างในไม่มีอะไรอะเนี่ยแล้วก็มีบ้านเนี้ยอีกอันหนึ่ง
สักกระเด็นเลย บ้านนี้ บ้านนี้เราน่าจะยังไม่เช็คนะเพราะรู้สึกว่ามันเพิ่งเกิดนะครับนะโอเคนี่
ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้เช็คแน่นอน
โอ้ธรรมโยสวัสดีคุณธรรมโยโอเคเดี๋ยวนะรู้สึกว่าบ้านนี้จะมี
มีบัตรมุซันแล้วก็มียาหายตัว
ซัน
ยาฮิว
เดี๋ยวแล้วคุณไปเอาหัวทาจิโร่มาจากไหนเนี่ย จะได้โอเคมีแบบมุทันนะฮะแล้วก็มียานิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้นะนะก็มันไม่มีอะไรหรอก
จิโร่ทำหน้าในเมสจิโร่ทำหน้าแบบนี้ด้วยเหรอ
มันก็อาจจะมีมันมีไงเรื่องนี้มันกาวออกนะฮะ โอเคนี่ผมได้เดี๋ยวนะ ได้เนื้อแกะมา4อันจากการสปาวดักนะครับนะแล้วก็เอาคุณไม่เก็บหัวกลับไปหน่อยเหรอ
ไม่ทิ้งไปเลยก็ได้ไม่ <laughs> ใส่ทำไม
โอเคไม่เป็นไรนะฮะโอเคไหนก็ไหนนะเอามาไกลถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมา เดี๋ยวคุณเคลียร์แกะเลยก็ได้คุณเคลียร์แกะไปแล้วก็เผาเลยไหม กลับบ้านเผาหรือว่าเผาตรงนี้เลย
เอาเลยก็ได้นะ
เนี่ยเผาเลยเนี่ยคุณคราฟเลยเนี่ยเผาตั้งเตาเผาเลยไป ไหนมาละเดี๋ยวแบบผมนอนเลยนะครับเดี๋ยวนอนตรงนี้แม่งเลยนะครับผมจะได้แบบว่า บวกไปเลยตรงนี้แหละ
ไม่ได้เอาถ่านไม่ได้เอาพวกถ่านเถื่อนมาด้วยนะเนี่ย
เอ้ยผมมีอยู่ถ่านผมมี
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปขุดหินกัน
เอียแต่ผมชอบพกถ่านติดตัวไว้นะฮะ
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านไง
หินคุณก็ไม่มีเหรอ
ก็เลยไม่ได้อะไรมาเลย เออ
โอ้โหสุดยอด
เอยก็ตอนแรกว่าจะกลับไปบ้านไง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวเราดูแถวนี้แหละเผื่อว่ามันจะมีตัวอะไรสปามาให้เราตบเล่นๆนะฮะโอเคตอนนี้อู้สุสาน โอเคสุสานสปามานะแต่จริงๆอยากได้หมู่บ้านนะไม่อยากได้สุสาน เรียกว่ากล่องในกล่องไม่ค่อยมีอะไรฮะแต่ว่ามันจะมีพวกอาหารนะสุสานอะแต่ว่ามันจะเป็นอาหารแบบอาหารนะฮะแล้วก็นี่ อุชิกิ โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีคุณอุชิกิฮะแต่ว่าเอาจริงคุณก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะ ถ้าสปามันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะเนี่ยมันจะมีพวกแพนเค้กอยู่อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าอาหารที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันกินยากท่านผู้ชมแบบถ้าเกิดว่าเราเผลอกดชิปเนี่ยก็คือแบบเผลอวางก็คือเรียบร้อยแล้ว
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วตั้งเตาเผาแล้ว
ไหนโอเคมาแล้วดูสิ ผมเอาโหนี่ของขยะเต็มตัวเลยเนี่ยขยะเต็มหมดเลยเอาไป ทีนี้เอาถ่านใส่เข้าไปปึ๊บโอเค หาเผาไปหามา ดูดิแถวนี้
วิ่งไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมาอาจจะเจอแบบไอ้นี่ก็ได้นะทะเลทรายอะไรอย่างงี้
ทะเลทรายโอ้โหแถวนี้เนี่ยนะ ไม่น่ามากโอเคมีอสูรมือข้างหน้า อสูรมือแล้วแต่ว่าเราต้องการเกโกะนะครับนะเกโกะตอนนี้ ขอเกโกะเถอะได้โปรดสปามให้เราเถอะนะเกโกะนะไหว้เลยเกโกะไหว้เลยโอเค เฮ้ยนั่นไง นั่นอุ้ยนั่นไงจริงด้วยเกโกะเกโกะโอเคเจอแล้วครับนะโอ้โหกว่าจะเจอมาเกโกะ
แม่งเห็นแล้วแหละ
คันนี้วันนี้แกจบตาแกขาดแล้วโอเคเปิดไปแล้วเปิดโอ้โหมาดิปลาลูกกระจอกแล้วไงปลาลูกกระจอกมันธรรมดานะโอเคระวังเกโกะเลยนะเกโกะระวังนะระวัง
โอ้ปลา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  อู้ อู้อู้อู้อู
มันติดตามไม่ใช่ติดตาม้คุณห้ามอยู่กับที่คุณต้องวิ่ง นั่นแหละวิ่งห้ามวิ่งเส้นตรงห้ามวิ่งเส้นตรงห้ามวิ่งเส้นตรงต้องวิ่งฉีกโอเคผมมันเอา
ได้ได้ได้
ผมฟันรัวฟันรัวฟันรัวนี่แกจะไปไหนแกไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาโอเคโอ้โหเกือบก็นะเกือบแย่เกือบแย่โอเคอุ้ยเอามันเล็งผมแล้วมันเล็งผมแล้วโอ้มันเล็งผมแล้วมันเล็งผมแล้วโอเคหนีก่อนนะถอยก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับไปเอาอาหารกัน
โอเค
เอามาเติมมันเติมอาหารกัน
ผมโดบก่อนผมโดบก่อนโอเคมานะโดบแล้วตอนนี้เกโกะนี่แกยิงมาเหอะมิสซาติดตามแล้วไงล่ะแกเจ็บมากนะเกโกะเจ็บมากเกโกะเจ็บมากเกโกะเกโกะเกโกะ
นี่มาละ คางูระแดน
โดนไปโดนไปโดนไปโอ้โหผมก็ชอบท่านี้เลยโอเคผมติดพิษแป๊บนึงติดพิษกลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเติมหน่อยกลับเติมหน่อยโอเคตอนนี้
มาแล้ว
อุ้ยเอามันหนีมันหนี แม่ขี้ขาดอุ้ยผมจะตายผมจะเจ็บมากผมเจ็บมาก
นี่ คางูระแดนคางูระแดนมาแล้ว
ผมเจ็บมากผมเจ็บมากคุณเอาเลยคุณเอาเลย
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
โอเคระวังนะระวังนะมันเอาคุณแล้วนะมันเอาคุณแล้วนะโอเคตอนนี้เอาคุณแล้วนะโอ้โหมันพุ่งโหดมาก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 โอ้ยคุณเลือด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 นี้ก่อนนี้ก่อนคุณไม่คนเองผมเองมันอ๋อมันตกน้ำมันตกน้ำโอเคมันจะหนีไปไหนหนีไปไหนพุ่งไปไหนวะอ๋ออยู่นี่โอ้โหมันตกบ่อน้ำสวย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 ตกน้ำนั่นแหละน้ำตัวท้าย damage สุดท้าย damage สุดท้ายเอ้ย
สวย
oh my god เลือดเลือด oh my god โอ้พระเจ้าน่ากลัวมากครับผม โอเค เยี่ยมในที่สุดก็สามารถเอาชนะเกียโกะลงได้นะครับนะโอ้โหแต่เกียโกะแม่งแบบ สุดจริงว่ะเดือดมากครับผม
น่ารำคาญอ่ะไอปลามันน่ารำคาญอ่ะ
แต่แบบเมื่อกี้โจมตีเดือดมากแล้วเมื่อกี้บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยคุณพากลับบ้านหน่อยโอเค
นี่นู่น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 
โอ้สุดยอดนะผมต่อไปนะตอนนี้เกียโกะเสร็จไปแล้วต่อไปครับผมนะก็จะเป็นอากาศละมันต้องแบบ มันถึงเวลาต้องบวกกับอากาศแล้วอะ แต่แบบผมอยากจะ
อาสาคราวที่แล้วเราสู้แล้วตัวระเบิดนี่
ใช่จริงๆเราสู้ได้นะครับนะอุ้ยคุณน่ามีกูชิโบแต่ยังไม่เอานะฮะยังไม่เอาอันนี้มีเคียวไกเคียวไกก็ตบๆเล่นๆหน่อยได้ฮะเคียวไกตบเล่นๆได้
จริงๆถ้าเราจะไปทะเลทรายเราต้องวิ่งไปอีกทางเพราะว่าทางนี้มันเป็นเขาหิมะละ
ฝนตกอยู่ด้วย เอาจริงๆเอาไม่แน่คุณไม่เคยเห็นหรอเททรายอยู่ติดกับหิมะ แต่ไม่ครับเป็นไปได้หมดนะเว้ยไม่ได้ครับเป็นไปได้หมดนะฮะ
ไม่ได้
โอเค ทีนี้เราเอาตามหาอากาศต่อนะครับนะมาหาอากาศมันถึงคราวของแกละ ถึงคราของแกละ
ไม่ต้องการหายเยอะเลยเลือดลดเยอะมากแป๊บนึง
โอเคผมก็ต้องระหว่างวิ่งเราก็ต้องโดบไปด้วยนะมันนะ โดบเลือดไปด้วยนะ โอเคโอ้โหสุดยอดเมื่อกี้มันแบบเสียวมาก
แล้วไปไหนแล้ว
โคตรเสียวอะ
แล้วไปไหนแล้วเนี่ย
ผม warp ไออะไรนะผมวิ่งหาอยู่วิ่งหาอากาศอยู่นะฮะ
น่าก็น่าเช้าแล้วเนี่ยกินอาหารที่เขามาไหว้กัน
<laughs> อาหารเขาว่าผมก็มีนะแต่ว่า กินลำบากไปนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรถือว่าเก็บสำรองไว้นะฮะ โอเคโอเคโหมีเนื้อที่เผาอยู่เต็มเลยโอเคแล้วเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกวะเนี่ยคือแบบรอฝนหยุดตกนะเมื่อไหร่ทีนะ
A few moments later.
โอเคผมฝนหยุดแล้วแล้วตอนนี้โอ้โหแดดจ้าแสบตาเลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ยมานอนดีกว่ามาเดี๋ยวผมนอนอีกนะครับนะไม่ยอมนอนอีกมาขอรอบนี้อากาศะหรือใครหน้าไหนก็มาถึงมาไม่กลัวละจริงๆอากาศะ
เราหยิบอาหารจากตรงนี้ไปยัง
ยังจริงๆอากาศะเนี่ยนะผมว่าเราควรจะมีตัวช่วยนะเราต้องกลับไปบริเวณเขานะครับผมนะเผื่อแบบว่าจะมีพวกแบบเสาลงเสาหลักมาช่วยอะไรอย่างงี้นะไม่งั้นไม่ไหวโอเคหมดยังไอ้ตอนหมดยังหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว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 
ไปต้องกลับนะครับผมนะไปกลับดีกว่าเอ้ยแต่มีเรื่องคู่ตรงนี้โอ้มีเรื่องคู่นี้ถ้าเจออากาศะก็บอกได้เลยนะฮะระหว่างทางก็ถ้าเจอก็บอกด้วยแล้วกันไป
เฮ้ยไม่ได้ในเรื่องเขาไม่ถูกกัน
อ๋อไม่ถูกกันใช่ไหมโอเคไอ้แต่ถ้าเกิดเราช่วยเขาว่าเราน่าจะทำได้นะครับเราน่าจะทันนะ แต่แค่ตอนนั้นเราไม่ช่วยนั่นเองนะครับผมนะดิมีไหมอากาศะทีเงี้ยโผล่มาหน่อยดิแหมทีไม่ต้องการนะโผล่มาจังเลย ที
พื้นที่โล่งแถวแถวบ้านเราอะเยอะอาคาสะ
ไคกาคูแล้วก็ไดมอนด์เทมเพิลเนี่ยแม่งเหมือนอากาศะมากเลย โคตรเหมือนนะครับแต่ทำให้สับสนอีกนะ นี่มาเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรากลับขึ้นเขาอีกรอบนึงนะครับนะรอบนี้ ไหนดูสิ อากาศะเอ๋ยแถวนี้มีไหมมียาฮาบะนะครับนะ
นี่ไงเข้าฝันแล้วนี่ไง
เขาฝันไปแล้วโอเคตอนนี้มีน้องมุยโอเคน้องมุยนะครับนะน้องมุยแล้วก็
แล้วทำไมในฝันมันถึงเป็นซอมบี้ร่วงลงมาวะ
ไม่รู้สิมันก็เป็นฝันร้ายมันแบบแนวฝันร้ายอะไรอย่างงี้นะ โอเคเคียวไก่อีกแล้วเคียวไก่โคตรน่ารำคาญอ่ะคือไปไหนก็เจอแต่เคียวไก่นะตอนเนี้ย โอเคไหนอยู่ไหนมีไหมโอ้โหนี่วิ่งมาไกลมากเลยนะเนี่ย โอเคอุ้ยเจอแล้วนั่นไง โอเคนะ แบบอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีเสาหลักไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะข้างหลังไม่มี นะไม่มีฝั่งนี้อ๋อนี่มีโอซุยูโอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องรอมาฝั่งนู้นนะฮะโอเคมาผมว่าน่าจะได้แหละต้องเชื่อมั่นเว้ยต้องเชื่อมั่นผมเปลี่ยนเป็นเนื้อก่อนโอเคมา3 2 1โชบพุบโชบไปก็ไปแล้วก็ไปแล้วถอยแล้วโอ้โหระเบิด
โอ้ระเบิดระเบิด
ระเบิดถอยเลยคุณถอยเลยคุณถอยเลยแรงมาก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 
โอ้โหโอ้โห
อุซุยอุซุยอุซุยจัดการที่อุซุยโอเคผมเปิด damage นั้นนะอุซุยนะโอเคโอ้โหโดนทีเจ็บมากโอเคโอ้โหเปิดพุงจักสังหารมานะเกิดสวัสดียังไงโอ้ระเบิดโอ้เอาดีบัตคุณระเบิดมาระเบิดกลับอะมาคุณมาระเบิดกลับระเบิดมาระเบิดกลับโอ้โหบินแล้วบินมาอากาศบินมาโอเคมาไม่เป็นไรเจออิโนสุเกะช่วยด้วยครับนะตอนนี้มีอิโนสุเกะช่วยด้วยแต่ว่าโอ้โหก็ยังนัวอยู่ดี
โคตรเวอร์โคตรเวอร์ โอ้โอ้ เจอหนวดเอ็นมูเข้าไปจะตายเลย
มาอิโนมา มาอากาศเลี้ยงใครเนี่ยอากาศเลี้ยงใครอะเลี้ยงผมเนี่ยโอ้เลี้ยงผมด้วยเอาเข้าไปครับนะเลี้ยงผมอากาศเลี้ยงผมโอ้โหมีการระเบิดพลังนะมีการเพิ่มพลังเล็กน้อยอุซุยจัดหน่อยอุซุยจัดหน่อยอุซุยจัดหน่อยเร็วมัสลิด้วยเอามัสลิมามัสลิมามัสลิช่วยหน่อยมัสลิมัสลิมัสลิอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งสิโอเคมานะมัสลิได้แล้วนะมัสลิช่วยเราแล้วนะฮะตอนนี้ผมล่ออากาศให้ผมทำหน้าที่ล่ออย่างเดียวล่อหน้าที่ล่ออย่างเดียวนะผมให้เสาหลักจัดการให้หมดนะครับนะโอเคตอนนี้ยังไงอากาศอากาศผมยังตามผมอยู่
เพิ่มกันละ
เดี๋ยวโอ้โหตามไม่เลิกตามไม่เลิกจังหวะนี้ตามไม่เลิกแล้วยังไงยังไงอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเลือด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 ผมเลือดผมโอ้ยเลือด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 
ไหนวะ
นั่นโอ้ยนัวมากนัวมากนัวมากโอ้โหนัวเอาขาดแล้วขาดแล้วเอาขาดแล้วเอาขาดไปแล้วนะครับตอนนี้ขาดไปแล้วแล้ว
หัวขาดแล้วหัวขาดแล้ว
ระวังนะระวังขาดแล้วก็ระเบิดพลังได้นะครับผมนะ ขาดแล้วก็ระเบิดได้ขาดแล้วก็ระเบิดได้ผมเองมาดีมาดีผมโชว์ผมโชว์ผมโชว์มาผมโชว์ผมโชว์ผมชอบโชว์โชว์มาโชว์มาโอ้โหเรียบร้อย โอ้ my god สุดยอดเลยผม นะเรียบร้อยพระอาสาของเรานะครับนะก็แบบไม่เท่าไหร่นะครับนะคือแบบพลังมิตรภาพไง <laughs> กี่ตัวนับดิ1 2 3อุ้ยแต่ว่าแปลกนะไม่ตายสักตัวเลยนะครับนะเพราะว่าเป็นผลของ
จีสัส โอ้จีสัส
เอา เฮ้ย ไปโดนไล่แล้วนะครับนะคือมันน่าจะเป็นผลของการที่แบบผมล่อนะครับนะคือแบบอาสาเลยผมคนเดียวเลยนะคือแบบไม่ปล่อยผมเลยนะครับแล้วก็เลยปล่อยเปิดโอกาสให้อุซุยกับอินุสุเกะตบอากาศะได้แบบชิลๆเลยนะครับนะโอเคโอ้โหสุดยอดครับผมนะแม่อะไรจะโหดปานนั้นนะครับผมนะก็อุ้ยกูชิโบโอ้โหกูชิโบถอยก่อนนะเวลากูชิโบเกินไปนะโอเคผมนะมาเมื่อกี้ได้โอ้ยนี่มาด้วยเอาไปนะครับนะเรามีมนต์อสูรโลหิตแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมกลับไปคราฟแครอททองเพิ่มหน่อยดีกว่าวะเพราะผมจะหมดแล้วนะจริงไม่รู้นะว่าแครอททองช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่า มีไว้อุ่นใจกว่า <laughs> นะถือว่ามันก็ทองทองเหมือนกันนะครับโอเคเผาอาหารไปนี่ผมเอาไฟใจเผาด้วยนะฮะ โอเค ปึ๊บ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  โอเคปึ๊บปึ๊บ ได้มา5ชิ้นครับผมโอเค5ชิ้นก็ยังดีว่าถือว่ามีอะไรประทังชีวิตนะครับนะโอเคเอาเป็นว่าไว้น้อยแล้วก็ตบอากาศได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเรามาลุยกับ2ตัวสุดโหดของเราต่อดีกว่านะครับนั่นคือน้องโดมะนั่นเองใน part หน้าเนี่ยเราจะไปจัดการน้องโดมะต่อนะครับผมนะก็โอเคตอนนี้ผมkoontang gamerz กับคุณชิโนบิขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye จ้า
เย้